คะเอามาดูเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลังจากที่เปิดให้ยืนยันตัวตนกันไปแล้วเนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีก็สั่งการให้อำนวยความสะดวกแก่ผู้ผ่านคุณสมบัติโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างเต็มที่ล่าสุดเนี่ยมีประชาชนยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วเกือบ 6.5 ล้านคนด้วยกันค่ะ โดยนายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะสั่งให้ติดตามดูแลประชาชนทุกคนที่ยื่นลงทะเบียนโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 เพื่ออำนวยความสะดวกประชาชนอย่างเต็มที่ โดยจากข้อมูลณวันที่ 11 มีนาคม 2566 มีประชาชนยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะคะสะสม 6,472,975 คน จากจำนวนผู้ผ่านคุณสมบัติทั้งสิ้น 14,596,820 คน อย่างไรก็ดีนะคะมีผู้ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จเนี่ย 104,740 คน ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนอีก 8,019,105 คน แล้วก็มีผู้อุทธรณ์อีก 5,435 คนค่ะ นายกรัฐมนตรีจึงสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเร่งอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนทุกคนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนที่ผ่านคุณสมบัติได้รับการดูแลตามสิทธิ์ โฆษกรัฐบาลก็กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่านายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างมากค่ะ โดยขอให้ติดตามผลแล้วก็กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ไปช่วยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนผู้ที่ผ่านคุณสมบัติ รวมทั้งขอความร่วมมือจากทั้ง 3 ธนาคาร ทั้งกรุงไทยออมสินธกสทั่วประเทศ ให้ช่วยอำนวยความสะดวกให้ประชาชนอย่างเต็มที่ รวมไปถึงขอให้เปิดบริการคือวันเสาร์วันอาทิตย์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไปเสริมอำนวยความสะดวก ก็มั่นใจว่าจะสามารถอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ผ่านคุณสมบัติ ยืนยันตัวตนได้ทันภายในเดือนมีนาคมปีนี้ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเริ่มใช้จ่ายตามกรอบ การดำเนินงานของโครงการที่วางเอาไว้ได้ก็คือเริ่มกันตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนี้เป็นต้นไป รวมทั้งขอบคุณประชาชนนะคะที่ยังมั่นใจการทำงานของรัฐบาล เชื่อมั่นว่าโครงการนี้จะมีส่วนช่วยเหลือดูแลบรรเทาการดำรงชีวิตประชาชนในกลุ่มเปราะบางทุกคนที่ผ่านคุณสมบัติในช่วงเวลานี้ได้ค่ะ